เจ้าตัวน้อยร้อยล้านนะครับ NLR Euro 5 ตัวถังสามารถบรรจุสินค้าได้หลากหลายครับ โดยมีคอกมีเหล็กกันข้างบน มีผ้าใบกันเปียกกันฝน คือรถตัวเนี้ยสามารถวิ่งเข้าไปส่งตอกซอกซอยเล็กๆ ไม่เน้นแต่งรถเน้นหาเงินครับ ครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัวน้อยร้อยล้านนะครับ NLR Euro 5 จะไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิญนะครับ ที่มีเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับดูนะครับติ๊กเกอร์นะครับ Euro 5 Max นะครับและอันที่2ก็คือนี่ครับ หน้ากากครับเป็นสีบรอนซ์เงินสวยงามครับนี่มีติ๊กเกอร์เอลเป็นรุ่นตระกูลของเขานะครับนี่แล้วมีไฟก็คือไฟเป็น LED นะครับนี่ไฟหรี่เป็นตัว L นะครับที่ดูสวยงามนะครับ ส่วนของยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับเป็นแบบเรเดียมไม่มียางในนะครับและกระทะล้อก็เป็นกระทะผ่านะครับขนาดยางก็225 75 15ครับขอบ15นะครับทำให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับวิ่งภายในเมืองหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยก็เป็นดอกยางที่เหมาะสำหรับการบรรทุกนะครับในเรื่องของช่วงล่างครับก็มีโช้คนะครับ โช้คให้ความนุ่มนวลแล้วก็ มีกันโคลงเวลาเข้าโค้งทำให้ไม่สะบัดนะครับทำให้เกาะถนนได้ดีนะครับในส่วนของถังน้ำมันนะครับรถคันนี้ถังอยู่ที่75ลิตรครับ ระยะไม่เกิน200กิโลนี่ถังหนึ่งเอาอยู่ครับ ส่วนชัสซีก็ขนาดใหญ่ครับทำให้รับน้ำหนักได้ดีมันสามารถต่อตัวถังได้หลากหลายครับที่ลูกค้านำไปใช้งานนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นแหนบเหมือนกันนะครับเป็นแหนบแล้วก็มีโช้คกันสะบัดเหมือนกันนะครับอยู่ด้านหลังทำให้ความนุ่มนวลเวลารับน้ำหนักสินค้าที่มันโหลดเกินไปนะครับเวลาเข้าโค้งอะไรก็ช่างก็จะมีตัวโช้คช่วยในการยึดเกาะถนนนะครับก็ต่อไปนะครับมาดูด้านท้าย ตัวน้อยร้อยล้านคันนี้นะครับรุ่น NLR Euro 5 นะครับตัวถังแชสซีที่ต่อกระบะได้อยู่ที่ประมาณ3เมตร10เซนนะครับที่ต่อตัวถังได้อันนี้คือก็ต่อเป็นตัวถังแบบ วิ่งบรรทุก ของโจงหวยหรือว่าไก่ไข่นะครับที่ลูกค้าสั่งสเปคตามนี้นะฮะคือรถตัวเนี้ยสามารถวิ่งเข้าไปส่งตอกซอกซอยเล็กๆได้ครับเพราะว่ามันลดต้นทุนในเรื่องของต้องเอารถใหญ่ไปแล้วมันเข้าตามหมู่บ้านไม่ได้ครับน้ำหนักตัวรถนะครับ 1,890 กิโล ถ้าเราจะต่อให้เป็นป้ายเขียวที่ไม่ติดเวลาก็สามารถทำได้ครับเพียงว่าเราต้องต่อตัวถังให้เบาลงนะครับ จะจดทะเบียนเป็นรถบรรทุกก็ได้มันได้ทั้งสองอย่างแต่อยู่ที่ว่าการใช้งานของลูกค้าเป็นยังไงนะครับดูความแข็งแรงของตัวถังอันนี้นะครับนี่เหล็กดุนๆเลยครับ ก็มีเหล็กและขึ้นของนะครับก็มีที่รองให้ครับระบบไฟความปลอดภัยก็โอเคนะครับสวยงามไม่เน้น การแต่งรถเน้นหาเงินครับ ด้านบนครับโอ้โหเป็นหลังคาอย่างดีครับการต่อตัวถังลูกค้านี่เห็นคุณประโยชน์ของรถคันนี้มาก ตัวถังสามารถบรรจุสินค้าได้หลากหลายครับ โดยมีคอกมีเหล็กกันข้างบนนะฮะดู มีผ้าใบกันเปียกกันฝนต่อไปนะครับนี่หม้อแบตมี2ลูกนะครับ24 โวลต์นะ ใช้ได้ รับรองได้ครับคันนี้กระจกด้านหน้าครับมีครบเหมือนรถ10 ล้อเราเลยครับเหมือนรถบรรทุกทุกอย่าง นะครับ อีซูรุ่น NLR ครับตัวน้อยร้อยล้านคันนี้นะครับก็มีที่เปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างก็มีระบบ GR นะครับจากเป็นท่อกลมๆนะฮะการดูดอากาศได้น้อยก็เป็นท่อเหลี่ยมนะครับทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น แล้วก็ดูดอากาศได้ดีกันต่อไปครับก็ดูที่เทอร์โบครับเมื่อก่อนเป็นเทอร์โบธรรมดาอันนี้เป็นเทอร์โบระบบ VGS Turbo ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าให้กำลังต่อเนื่องนะครับแล้วระบบหัวฉีดเป็นหัวฉีดที่เล็กลงทำให้ฉีดเป็นฝอยมากยิ่งขึ้นทำให้การเผาไหม้ได้ดีขึ้นนะครับลดประหยัดน้ำมันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ พามาชมภายในนะครับนี่มีที่ใส่เอกสารด้านบนบิลอะไรก็ตามที่ไปส่งลูกค้ามีด้านบนนะครับไฟส่องสว่างโอเค มีดวงใหญ่ LED ครับสะดวกสบายครับไม่ต้องกลัวเบาะนั่ง3คนสบายๆเกียร์5 สปีดนะครับ เข้าเกียร์ง่ายออกตัวเร็วเพราะว่ามันมี VGS Turbo ช่วยอยู่นะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะครับนี่ ปรับขึ้นลงได้จะเอาความสรีระเราขับแบบไหนยังไงได้หมดนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เวลายื่นบิลส่งบิลนะครับไม่ต้องไปเอื้อมเปิดประตูครับอันนี้มีเป็นระบบไฟฟ้านะครับรุ่น NLR ครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่ไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue เพราะว่าของเรา Isuzu เนี่ยมันจะมีการเผาไหม้ของมันโดยอัตโนมัติ ทำให้ลดต้นทุนนะครับ ของลูกค้าครับผม เป็นไงบ้างครับเจ้าตัวน้อยร้อยล้านคันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่ามีปัญหาสอบถามติดต่อผ่านทาง Isuzu ลำปางได้ทุกสาขานะครับ